สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง โอ้โห อากาศเย็นๆเช้าๆนะครับ ก็สายๆบ่ายเย็นนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเซลตุ้ยจะพามาดู X Series นะครับ จะเป็นตัวสีดำนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเนาะ ลูกค้านะครับ เขาอยากได้รถ X Series ตัวยกสูงสีดำนะครับ แต่พอดีว่าแฟนเขาไม่ชอบสติกเกอร์นะครับ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง ก็เดี๋ยวผมจะทำการแกะนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า วิธีการแกะเขาแกะกันยังไง ไปเลยดีกว่านะครับ X Series ครับ ราคาเกือบแพงที่สุดนะครับ เมื่อลูกค้าบอก <laughs> ไม่อยากได้สติ๊กเกอร์ ช่างเราก็จัดให้ครับ ดูความเหนียวครับ จากโรงงานนะครับ แกะออกได้ครับ มีแค่รอยคราบกาว เดี๋ยวเราขัดให้สวยๆ จัดให้ได้ทุกอย่างครับ ขอแต่ลูกค้าขอมา <laughs> ช่างตูนจัดให้ <laughs> ใครสนใจครับ ก็เอาไปใช้ต่อครับ มีขายต่อครับ สองพันห้าร้อย ใช้งานได้ครับนี่ เอาไปก็ไปเป่าใหม่ ใช้งานได้ครับ เนี่ยครับ ใช้งานได้ครับ เนี่ยมันยังไม่ได้แกะออกเฉยๆครับ ของใหม่นะครับ <laughs> โอเค ตอนแรกผมนึกว่างูเหลือม <laughs> โลกขาด โอเคครับผม รู้เรื่อง โอเค หลังจากที่เราแกะจากตรงนู้นมาแล้วนะ ด้านหลังที่นั่งเสร็จเราก็มาจะมาดูรีวิวนะครับ หลังจากที่เราแกะสติ๊กเกอร์ด้านหน้าของ X Series ตัวนี้นะครับออกนะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับ นะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยแปลงโฉมนะครับ ก็คือนะครับ ในรุ่นของตัว X Series ตัวยกสูงตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวเกียร์ธรรมดานะครับ จะเป็นสีดำเนาะนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ให้ลูกค้าสังเกตดูว่าตรงไหนของรุ่น X Series ตรงเนี้ยที่มันหายไปนะครับเนาะ ตรงไหนที่มันหายไปเนี่ยหลายคนอาจจะเห็นแล้วนะครับ ว่าตรงไหนของมันหายไปนะครับ เนี่ยครับพอดีอ่ะลูกค้าเขาให้ผมแกะเห็นไหมนี่นี่นะครับ ผมให้ดูใกล้ๆนะครับ ความเงางามเนี่ยครับปกติมันจะมีสติกเกอร์ตรงนี้เนาะในรุ่นของ X Series นะครับ แล้วก็ส่วนของฝากระโปรงด้านท้ายฝากระบะท้ายนะครับ อันนี้ลูกค้าได้ทำการแกะเนี่ยครับ ออกสวยๆเลยเห็นไหมนี่เลยสวยๆนะครับ ก็จะเป็นสีดำล้วนประมาณนี้นะครับ
เตรียมเอกสารอะไรจากผมบ้าง
ฮะ
เอาเอกสารอะไรด้วย
ก็เหลือทะเบียนบ้านแล้วก็
ทะเบียนบ้านกี่ใบ
เอาทะเบียนบ้านห้า
อ่า
ก็หน้าเล่มรถคันเก่า
ไอไอ
สำเนาคู่มือรถอะ
ถูกยกบ้านมัน
ซุก อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
เจ้าของคันเก่าก็คือคนที่มาออกรถ
ใช่ใช่คน
ต้องให้เขาเซ็นสองที่เลย
ใช่เซ็นที่เดียวเซ็นด้านบนอย่างเดียว
อ้าวทำไมอ่ะ
ด้านล่างไม่ต้อง
อ๋อ
ถ้าเป็นเจ้าของรถเขาเซ็นด้านล่างอย่างเดียว
แล้วแล้วแล้วไอใบ เค วาย ล่ะ
ใบเค วายไม่ต้องเอ้ยเอ้ยใบเค วายด้วย
เขาเซ็นตรงไหน
เขาออก